ดังไฟเฮ็ดหยังนี่
ตุ้มกุ้ง
เตาเพิ่นแหม เฮ็ดตุ้มกุ้ง
ออเดอร์มันหลายช่วงนี้
ตุ้มบ่พอใส่บ่ เฮ็ดทางฮูกุ้งเข้าบ่นี่ มันสิเข้าหม่องนี้แม่นบ่
แม่นนี่ล่ะครับ เจาะหม่องใส่หลักมันน่ะ
แม่นหยังนั่น เหล็กซี่บ่หรืออิหยัง
เหล็กซี่จำเป็นเว้ย
ตะปู
เหล็กซี่บ่มีเนาะ เจาะก้นมันหน่อย
เจาะเฮ็ดหยัง
เอ้า อากาศหายใจมันเนาะ
อ๋อ ยามใส่เฮาทางนั้นลงบ่ ทางนี้หงายขึ้น
แม่น
แนวเจาะก็เอาอันตะปูได้ยิน
ทงอยู่ท่าเนาะ หาหยังได้ก็เอานั่นเว้ย
เจาะหลายปานใด
ก็หลายได้ก็แฮงดี เพราะว่ามันก็มีหัวอากาศหลาย มันก็เริ่มบ่เย็นบ่ฮ้อนแล้ว
ใส่ไฟไหม กุ้งมันบ่ออกฮูนั่นบ่
ตัวออกก็สิออกอยู่ ส่วนนี้มันก็บ่ออก
มันสิอยู่ลักษณะจั่งใดบ้าง คันมันใส่จ้ะ
มันก็มีหลัก สมมุติว่านี่หลัก บ่สมมุติล่ะ บ่ได้เลยล่ะนี่
<laughs> หลักหนึ่งเลยเหรอติ
นี่
เบ็ดเก่า
เกี่ยวเข้าไปจั่งซี้ น้ำไปใส่ในน้ำก็ใส่ จึ๊ก
ลงเลิกปานใดหั่น
ฮอดดินพุ้นแหล้ว นำขอบสระ
อ๋อ ต้องใส่อยู่นำขอบ
เอาเหงื่อใส่ในนี่ เอาเหงื่อที่ว่าเฮาจีคือจั่งตุ่มแบบนั่นน่ะ
เอาใส่เข้าไปทางในเลย
ใส่เข้าไปข้างใน จีใหม่ๆ เสียบเข้าไป จึ๊กก็แล้ว
ยามเอาออกก็ถอดตัวนี้ออก เอาเทกุ้งออก
ก็แล้วแต่สิมีปัญญาแล้ว
ได้ละมั้งนั่น เอาขึ้นมาให้เบิ่งนำแหน่ บ่เห็น
โอ้ย ฮ้อนเว้ย
ส่ำนี้ก็ได้แม่นบ่ เอาแถวส่ำนี้แม่นบ่
ก็เจาะหลายมันก็อากาศหายใจมันก็หลาย
ถ้าเบิ่งผลงานมื้ออื่นเด้ ลูกค้าออเดอร์หลายๆ เด้อเฒ่า
ว้าย โทรไปหารับไว้โลด มันขายบ่เบิดเด้
ส่ำนี้ล่ะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่น ถ้าเบิ่งผลงานมื้ออื่น